สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีแม่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC เตะแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมันยิ่งรุ่งเรืองทุกท่านพี่น้องเอ้ยมาพบเพาะแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมือใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีวัน อาทิตย์เนาะ แสงแดดเริ่มกันแก่พี่น้องเอ้ยบ้านแม่ใหญ่เขียวหลายวันแล้วที่บ่ฮอดอกเฮาเอามานี่เนาะ เป็นไงเด้ทางประเทศไทยเฮาเนาะ ทางภูเก็ตนนท์ขอนแก่นมหาสารคามบ้านลูกสาวเนาะบ้านน้องสาว อุบลราชธานี เขตสองฝากฝั่ง ตามสายแม่น้ำโขงเนาะแถว มุกดาหารอำนาจเจริญเนาะติด ชายแดนลาวไทยพี่น้องเอ้ย เทพมหานคร บรรยากาศ ฮ้อนเอาคือบ้านแม่ใหญ่เขียวบ่เป็นได้ทางปากเซเฮานครปากเซเวียงจันทน์เนาะ ฮ้อนฮะฮ้อนเอาคือแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่เนาะบ้านแม่ใหญ่เขียวนี่ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพวกมาทำงานก็อะละก็เลือซุมเพิ่นกันเนาะ ย้อนว่ามันอากาศอบอ้าวแห้งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานมันก็บ่ได้คือกันกับยามหนาวได้ ถ้าว่ายามหนาวนี่ เฮ็ดงานก็เฮ็ดได้แน่ เมื่อยก็พอทนเนาะ แดดๆฮ้อนๆนะเอ้านี่ก็ห้วยทนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิเริ่มเข้าไปหาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาส่งว่ามีไผอยู่ในหาแม่ใหญ่เขียวนะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้ง
ทุกท่านอยู่ดีแห้งทุกคน
สบายดี
อยู่ดีไม่แห้ง น้องสาวมาหาเนาะเจ้าเพิ่นมีเวียกมีงานหยังได้แม่สาวโพสีนี่พี่น้องเอ้ย
อยากมาบอกผูกแขนขอพ่อส่งพ่อได้ปะ
น่ะมื้อใดอันน่ะมื้อใด
บอกลุงไปได้มือแห้งสามคำ
แน่หดคู่หดคิงล่ะบ่
ไปเบิดชงคนไหน ไปเบิ่งไปแย่งน้ำกัน
เด้อ โดย กินพร้อมแต่งพร้อมเลย
เออ
มื้อออกไม้สามคำ
เออ
ออกไม้สามคำเดือนหน้าบ่คือเดือนนี้
เดือนนี้แล้ว
แฮมแฮมแฮม
แฮมแล้วมือฮื้อมาหนึ่ง
โอ้เนาะน้องสาวเพิ่นมาข่าวดีแม่เนาะสาวผู้ แม่สาวโพสีเพิ่นได้มีคู่มีครีมเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้ ลุงบุกไปไหน
โดยคันข่อยบ่ได้ไปก็แม่นพ่อบุ้มเด้อเฮาว่าไปซะโลด เพิ่นมาส่งข่าวเพิ่นมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย บ้านนี้คือสิแม่นคู่แท้เนาะบ้านนี้เนาะบ่แม่นคู่ปลอมแต่ว่าเนาะ <laughs> ก็ดีใจว่าแท้ก็เอื้อยดีใจนำเด้อน้องนุ่งมีคู่มีครีมมีผู้เฮ็ดผ้าสร้างน้องเอ้ย ผู้เฮ็ดผ้าเฮ็ดไร่ผ้าเฮ็ดนาว่าซะซะ ก็ดีใจนำน้องนำนงเป็นพ่อสาวผู้สีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาข่าวมาข่าว มือแต่งงานเพิ่นมือกินดองเพิ่นว่าซะซะ ขอพร้อมแต่งพร้อม สิถามข่าวถามข่าวระบ่าวอยู่คนบ้านใดบ้านนี่
เขียนนี่แหละ
เอออยู่น้องเขียน
มันเกิดเมืองนอนอยู่น้องย่อ
อยู่น้องย่อบ่บ้านเกิดเมืองนอนน่ะน้องย่อ
น้องย่อ
เออแหละ
มันว่าอยู่น้องเขียน
แล้วมาสร้างครอบครัวอยู่น้องนกเขียนบ่ละบ่าว
จ้ะ
บ่
และ
มาอยู่นำอัน
มาอยู่ได้
พี่นางนำเอื้อย
เออ เคยสร้างครอบครัวมาอยู่บ่แม่ใหญ่เขียวสิถามน้องนุ่งได้บัดนี้
เคยอยู่พระกันมาแล้วมาขอเพิ่นไว้
เอ อได้ลูกนำกันจักคนกับเมียน่ะ
สอง
สองเมียน่ะคนบ้านใด
น้องเม็ก
บ้านน้องเมกเออ
เม็กน้องย่อ
เข้าใจ น้องเมกนักคู่น้องเมกเนาะบ้านเข้มบ้านพอเต้ว่าซะซะ <coughs> ได้ลูกนำกันจักคนสอง
สอง
เออเป็นได้จะว่าปลาหางอย่างแข็งกัน
ถือกันมาไว้กันนี่แหละ
เออแม่ว่าหัวใจบ่ตรงกันเนาะให้ว่าซะซะ
หัวใจบ่ตรงกัน
คือว่าแหละคนเฮาเนาะมันมีห่างมีปลาเนาะ
แน่นเลย อืม
มีบวชและมีศีกเพิ่นว่ามีล้มและมีตายเพิ่นว่า
เขาจักเลย
อืม
มีห่างมีปลาแม่นบ่ตี ถ้าฮอดมือมันก็เป็นไปคนเฮาว่าซะซะ
อืม
เออดีดีดีสินะแม่ใหญ่เกี่ยวกับภูมิใจนำน้องน้ำนงหลายสินะ แต่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง ผัวตายก็หลายปีแล้วยายนี่ก็เนาะ แม่โพสีนี่จักปีแล้วละบ่าวเสียมานี่
สี่
4 ปี
สี่พอดีเทิงเดือนสามสี่ค่ะ
เพิ่นก็อายุเพิ่นหาก็ได้40ปลาย40เท่าใดแหละเจ้านะ
ประมาณ46 47แหละ
เออเนี่ยละบ่าวเด้อายุเท่าใดวะ
23
ห่วยได้น้อยน้อยรุดแต่เฮ้ย <laughs>
ตึกอยู่ไส
คือไพ่แรงแท้เฮ้ย
ก็สิว่า47นะพอเฒ่าคำนวณแล้วว่าเกิดพร้อมคนนั้นคนนี้แล้วไล่
ก็แม่นให้แล้วบ่าวป้าก็ยังเป็น40เท่าใดแล้วบ่าวป้า เจหนวดเอื้อเจหนวดเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวแม่ใหญ่เขียวอันนี้เนาะจะไปหาใหญ่เงิงแล้วบ่
เหาะแล้วน้องเขียนกับมาเหาะนะหันมาจับจุดอยู่หันบอกกันอยู่หัน
เออ อ่าแน่40ปลาย47บ่เจ้าน่ะ
ประมาณวางนี่แหละ
เออสิประมาณแม่นแม่นอยู่แต่บ่าวป้าก็แม่น44 45แล้วบ่44แล้วบ่ เจหนวดเพิ่นนะ <laughs> ดีดีสินะ
ของอันพอคำนวณแล้วก็เจอว่า
อ่า
พ่อคนนั้นคนนี้เด้แล้วก็ไล่เบิ่ง
อืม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  อืมคาดค่าราคากันเมียนแล้วบ่ค่าดองว่าเนี่ยได้ละบ่าวฮะ
ได้เลย2-3 บาท2 บาทสบาย
อืมน้ำล้าน2 ล้านบ่
เออ
ทอดพร้อมบ่
บ่
คาดค่าข้างเมียน
ไปสิทอดไว้อันข้างไว้นั่น ล้านหาตัว
เอ่อ
ไปสิทอดมันล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง2 ล้านห้า
เออ
เออ
ของเพิ่นขอ7,000 เด้
เออแน่บ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะทุกคนทบ่มีคือกันมาซะค่าดองนั่น บ่พอ10,000 บาทพี่น้องเอ้ย
7,000หนึ่งดอก
7,000 บาท แต่เพิ่นก็ทอดล้านหนึ่งเนาะ
เออเพิ่นอยากก็มาเนี่ยเพิ่นอยากได้เงิน
ยังค้าง ล้านหา
ก็มาเนี่ยเพิ่นอยากได้เงินคันคอแน่
โดย
เออเพิ่นอยากโฮมใส่ตัวนั้น
คันคอน่ะเท่าใด
จากยังบอกให้บ่ถึก
คันคออันตามฮีตประเพณีตามฮีตของประเพณีก็จะต่างๆเมียนได้
เออ
ฮีตบ้านของเมืองว่าจะซะ ผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่าบ่ได้แพงดอกพี่น้องเด้อ อัน2,500,000ก็บ่พอ10,000 บาทว่าซะซะ7,000 บาทบานี้เพิ่นสิทอดมื้อกิน ฮีดกินคองให้ว่าซะว่าฮีดคองเนาะบ่ได้ว่าดองว่าสิเฮ็ดหยอกเฮ็ดใหญ่ดอก
มันจะออกสีไปอยู่
ฮีดคองผู้เฒ่าเฮา
ไปซื้อ
กะ
มาให้กินเอา
ซื้อซีนเฮ็ดพอเป็นฮีดเป็นคองเพิ่นสิทอดนั่น
มันจะออกคล้ายๆแบบนี้บ่
ล้านหนึ่งก็ตกอยู่แต่3,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเงินไทยนั่น <laughs> ก็บ่ได้หลายเนาะก็ยังค้างแต่4,000 บาทว่าซะซะถ้าว่าป้าห่างย่างแค้นเพิ่นจะไหลเอาเนาะ เพิ่นเฮ็ดง่ายๆผู้เฒ่าก็คือว่าพี่น้องเอ้ยก็ยาคะแนนหักคันแพงกันน้องหนูเอ้ยแต่ค่าดองบ่มีพอดีก็ยังมีอะนะ
อย่า
ก็เจ้าเอากันก็ยังห่างมีเป็นดีก็บ่ได้อึดได้ อิงตามดวงอิหยังก็ได้ อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นฮีดเป็นคองเมียนดีแหละ เพราะว่าผู้เฒ่าเฮาก็เป็นฮีดเป็นคองเมียนพ่อหมู่บ่ซาว่าซะซะเนาะบ่มีฮีดมีคองก็คือว่าพังโพดลึบฮีดลึบคองพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็สมมาพอควรอยู่เฮ็ดให้ได้เฮา ก็ทั้งน้าบ่าวเพิ่นก็บ่มีเนาะทุกคนต้องหักมักกันก็เฮ็ดพอเป็นฮีดเป็นคองฮีดบ้านคองเมืองฮีด12คอง14ฮีดหยี่คองเจียงเพิ่นว่า แม่นแม่น เฮาก็สิให้ละบ่าวตัวแล้วไป เอ้ยน้องบอกบ่สุคนละบ่
บอกไปแล้ว
บอกเบิดแล้วสาวแหลมก็มาหาแล้วบ่เอ้ยใหญ่นะ
เออ
ใหญ่จื้นน้องน้องย่องน้องใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้ออกไปก่อน
ไปหาเพิ่นว่านี่ เพิ่นบ่ถือเพิ่นปล่อยว่างแล้วอันนั้นน่ะ
เออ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 
กระตุ้ยไป
เออให้ไปตุ้ยแล้วประจำฮีจำคองเด้อ ให้ยายเงิงประจำฮีจำคองว่าซะซะเฮ็ดตามฮีตามคองพี่น้องเอ้ยแนวตาบ่เห็นหุงหั่นแหละว่าซะซะ
เพิ่นก็
โดยโดย โดย
ปี2023
ปีเดียว
เดือน12บูน
เออเข้าใจ
ยังปีเดียวไม่ได้ตั้ง2 ปี
ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ชมส่งอติแม่เขียวอยู่ดีแม่งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ย
เขาใส่
แม่ใหญ่เขียวเนาะ น้องสาวมาหา แม่สาวโพสีแม่ใหญ่เขียวก็ดีใจนำแล้วบ้านนี้สาวโพสีก็มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างมีพ่อเนาะ มีพ่อพ่อแม่เพียงว่าซะซะ ถึงว่า พ่ออัน พ่อ
นี่แกะมันนี่บัดนี้
พ่อเลี้ยงก็ตามว่าซะซะก็ซื้อว่าซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาคิงๆว่าซะซะ ถ้าว่าพ่อเฮาดีลูกเฮาก็ต้องดี แม่นแต่ว่าละบ่าว เออ บาดนี้ ถ้าลูกเฮาดีพ่อเฮาก็ดีแม่นแต่ว่าคนเฮาต้องอาศัยฟังเพิ่นนะเพิ่งกันพี่น้องเอ้ยน้ำเพิ่งปลาปลาเพิ่งน้ำเนาะคนเฮา สมมาพอควรแล้วพี่น้องเอ้ยมาเหาะนี่แม่ยายเขียวสิกดคลิปไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอาเตะแม่ยายเขียวเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
แสน
มีสีเหลืองบัด
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยถ้าซื้อขออวยชัยให้พรคุณสิพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านสาธุสบายดีบ๊ายบาย
เป็นสีทองทอง